สวัสดีท่านผู้ชมครับ ดูธงจับปลา ปลาอะไร ไหน ปลาอะไร ฮะ โอ้ ปลาดุก ปลา ธงมันขึ้นมาตรงไหน เหี้ย แสดงว่าธงรู้ว่ามีปลานี่ ธงนู่นน่ะ ตรงน้ำไหลน่ะ ให้ดูหน่อย โอ้ ปลาดุกครับ สองตัวครับ มึง ไอ้ยะ กระโดด ไอ้ยะ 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 เอาแล้ว ธงกำลังสำรวจครับตอนนี้ ฮะ บ่ เอ็งเห็นบ่ ตัวเยอะไหม โอ้ ไอ้ยะ โน่นๆๆ มาแล้ว มาแล้ว ไอ้ยะ เอามาจากไหนธง ฮะ ไอ้ยะ ปลาดุกครับ มีแต่ปลาดุกเลยไหม โย โอ้ พอได้ต้มอยู่ สามตัว ฝั่งนู้นไม่มีเหรอ นั่นน้ำไหลเข้ามาน่ะธง นั่นน่ะ ฮะ ปกติน้ำไหลมันต้องขึ้นนะ
นี่มีทางไปได้
นี่ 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 ธงนี่ นี่ โอ้ นี่ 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 บาด โอ้ ปะโถ แน่นอนเหรอวะ
ตอนนี้มันขึ้นตอนนั้นแล้วไงเนาะ
มีไหมนี่ โอ้ย พอได้ต้มเลยนี่ กับข้าวเย็นนี่ กับข้าวพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูในตรงไหม มีไหม โกยดูดิ โกยดูเผื่อมี
โอ้ นี่มันขึ้น มันจะไปท่อนี่ดิ
มันจะขึ้นไปทุ่งนาแล้ว โอ้ แม่มันกระโดดได้ด้วยไหม ปลาดุกอะไรกระโดดได้วะ
มันขึ้นมาทางนี้กันเลย ขึ้นลุ่มอยู่ครับ
นี่ไง ผมจะทำหลุมพรางนะครับตอนนี้ ปกติมันต้องขึ้นฝั่งโน้นนะ นั่นน้ำไหลนะ ฝั่งโน้นไหม ฝั่งโน้นน้ำไหลดีมากเลยดูอะ ผมว่าต้องมีว่ะ มันต้องมีแหละ โอ้ แสดงว่ามันขึ้นไปจำตรงนี้ มันจะขึ้นไปทุ่งนาครับ นี่ มาเสียมมาแล้ว ดักเลยครับ พรานธงครับ พรานธง เดี๋ยวทำหลุมก่อน นี่ ทำหลุมดักไว้ก่อน <coughs> นี่ มันตกหลุมแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ครับ มันอยู่ในหลุมนี่แหละ เยอะ เยอะ กระโดดเก่งอยู่เว้ย ไม่ธรรมดาเว้ย ได้สี่ตัวแล้วครับ มันจะกล้าขึ้นมาอีกไหมธง มันจะกล้าขึ้นมาอีกไหม
ดึกๆ มันขึ้นเยอะ
นี่ ธงบอกว่าดึกๆ มันขึ้นเยอะครับ ธรรมดาครับ ปลาเจอน้ำฝนใหม่ๆ ครับ ขึ้นแบบนี้แหละ <coughs> มีแต่ลูกรังเลย มันไม่โดนน้ำฝนท่วมบ่ นี่คือวิถีชีวิตแบบวิถีอีสานครับ ทำหลุมดักปลาไว้ก่อน นี่ อู้ เอ๊ะ สระตรงนี้ทำไมมีแต่ปลาดุกวะ มันจะกล้าขึ้นไหมนี่ ได้ยินเสียงสับขนาดนี้ไหม โอ้ มีแต่ลูกรังเลยดูอะ เอ้า ดินด่วนมาแล้ว คุณ สวัสดีครับ อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ <laughs> เมื่อวานโดนแฮ็กเฟซครับ เฟซโดนแฮ็ก <coughs> ก็เสียหายไปประมาณ 4,500 มั้ง มีคนหลงโอนเงินไปให้ครับ นี่ ธงครับ พรานธง ทำกับดักไว้ก่อน หากับข้าวพรุ่งนี้ครับ นี่ ตบ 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 เอาขี้ตมมาทาด้วยไหม นี่ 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 เพื่อนนะ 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 ฝนมันตกแค่วันนี้วันเดียวแหละธง พรุ่งนี้มันก็แล้งแล้ว <laughs> ตกวันนี้วันเดียวครับ พรุ่งนี้แล้งแล้ว หลุมนี้สงสัยจะแห้งเลย ธง ทำไมรู้ว่าปลามา ฮะ ทำไมรู้ว่าปลามา
ก็เย็นๆ มันจะขึ้นนะ
เอ็งเดินมาดูป่ะ
เดินมาดูนะ
อ๋อ วันฝนตกนะ ยะ โอ้ ธงนี้ไม่ธรรมดานะนี่ รู้จักหากินดินี่ น่าจะรู้จักหากินเรื่องปลาเรื่องอะไร พูน สาธุ คืนนี้ให้ฝนตกหนักๆ เด้อ จะได้ปลาเต็มหลุมนี่แหละ <laughs> แล้วถ้าน้ำเต็มหลุมมันไม่หนีออกบ่
ไม่เหลือ มันก็ดึงเข้าเลยนะไตร
ฮะ
พัฒนา พัฒนา
มันรู้จักทางเนาะ ฝั่งนู้นมันไปไม่ได้เลยเนาะ นั่นน่ะ ปกติน้ำไหลตรงไหนมันต้องไปตรงนั้นนี่ ปลาน่ะ ธง ฝั่งนู้นมันไม่ขึ้นบ่ธง น้ำไหลน่ะ
มันไม่มีที่ไปนะ ไปโน่นไปโน่น ทุ่งนามีแต่ปลา
บ่
มันก็เลยมาแข่งทุ่งนาแล้วนะ
เออ ยะ แน่นอนเลยว่ามันรู้จักอีก นี่ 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 ทำกับดักไว้ครับ นี่ มีใส่ใบไม้ มีพรางด้วย พรางตัวไว้ก่อนครับ นี่ ให้เป็นธรรมชาติ ยะ น้อย นะ คนนะ นี่ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ นี่ เอา เดี๋ยวมารอดู พรุ่งนี้จะได้ปลากี่กิโลครับ นี่ได้สี่ตัวแล้ว เอาไปขังไว้ก่อน นี่ ทอดกินเย็นนี้เลยธง ไม่งั้นหายเลยนี่ มันกระโดดเด้ ตอนนี้มันน่าจะได้ยินเสียงเรานะ มันก็เลยไม่มา
เดินมาที่เต็มเลย เราอยู่ข้าง
ฮะ
เดินมาที่มันเต็มเลย มันขึ้นมาสองตัว
จริงบ่ อ๋อ ธอธงบอกว่าเดินมาเมื่อกี้ ธอธงว่ามันมารอตรงนี้เต็มเลยอะ แต่ว่ามันขึ้นมาสองตัวก่อนครับ เนี่ย ถ้าฝนตกแบบนี้ตลอดทั้งคืนอะ ผมว่ามาแท้แหละ หลุมนี้จะได้ประโยชน์มากเลยครับเนี่ย เราก็มาเก็บเอาแต่ตรงหลุมนี่แหละ ไม่ต้องไปหาตรงไหนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอฟังข่าวดีกับธอธงครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละ วิถีชีวิตอีสานครับนี่ ฝนตก ธอธงก็รู้จักหาปลาอีก เอ้ย ไม่ธรรมดาเว้ย คนนี่ เห็นแต่นั่งอยู่ในแคมป์อยู่ด้วยกันเมื่อกี้ อยู่ๆ ก็วิ่งมาเลยครับ ผมก็เลยตามมาดูครับ อึ๊บ โอ้ โอ้ เอา ยังไงก็ฝากกดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผม